สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เป็นดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ สำหรับชาวธาตุไฟ Six of Pentacles Seven of Wands Queen of Pentacles Ten of Wands Seven of Wands Ten of Pentacles King of Pentacles The High Priestess Page of Swords Four of Cups ค่ะ สำหรับคนโสดนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ช่วงนี้ตอนนี้คนโสด คุณดูเข้มแข็งขึ้นในความรู้สึก คุณดูมีความสุข คุณดูมีความสุข คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูเหมือนคุณรักตัวเอง พอคุณรักตัวเองมากขึ้น สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา รู้สึกเหมือนเป็นคนที่แบบมีพลัง มีออร่า มีแรงดึงดูดเพศตรงข้าม มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะในช่วงนี้ แต่บางทีบางครั้ง บางอารมณ์ของชาวธาตุไฟ อาจจะยังแบบยังอยากนิ่ง ยังอยากหยุดคิดก่อน จะเลือกดีไหมหรือไม่เลือก ขอบริหารเสน่ห์ไปก่อนละกันในช่วงนี้ แต่ถามว่ามีตัวเลือกเข้ามาไหม เยอะ แต่เหมือนกับว่าคุณขอคิดดูก่อน มันเป็นหยุดคิดก่อน อืม หยุดคิดสักพักก่อน เพราะอดีตที่ผ่านมาคุณได้หันหลังให้กับความรัก หรือบางคนเหมือนเป็นการเดินทางออกมาจากสิ่งเดิมๆ จากอะไรเดิมๆ ที่มันเป็นทุกข์ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมุ่งหน้ามาด้วยความตั้งใจว่าฉันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิม ฉันจะต้องสวยขึ้น ฉันจะต้องรักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น ซึ่งตอนเนี้ยคุณ คุณเข้าใจแล้วคุณก็รักตัวเองมากด้วย คุณดูแลตัวเอง อาจจะมาในเรื่อง อาจจะได้จากครอบครัว เพื่อน กัลยาณมิตร คนที่อยู่รอบๆตัวคุณ เขารักคุณ เขาห่วงใย คุณมองเห็นคุณค่า มองเห็นความใส่ใจ มองเห็นความห่วงใยจากคนใกล้ชิด ก็เลยเป็นตัวที่ทำให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวคุณเองได้อย่างรวดเร็ว สำหรับคนที่มีพื้นฐานในความรักที่มันไม่ดีแล้วตัดสินใจออกมา แล้วลุกขึ้นยืนด้วยตัวคุณเอง หันมาดูแล มาใส่ใจ มา มารักตัวเอง พอในช่วงตอนเนี้ยเหมือนคุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เลยทำให้ตัวคุณดู ดูมั่นคง ดู ดูดีขึ้นในความรู้สึกแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของคุณ คุณดูโดดเด่น คุณดู คนดูสมบูรณ์แบบ แล้วมันก็ไม่แปลกที่จะมีคนเข้ามา เข้ามาหาคุณ ด้วย ด้วยบุคลิกหน้าตา ด้วยพลังงานที่ ที่มันส่ง ที่มันกระจายออกไปในความรู้สึกที่ ที่คุณมีความสุข มันย่อมส่งผลให้คนที่อยู่รอบตัวคุณเขาก็รับรู้ ด้วยพลังงานดีๆที่ได้รับจากตัวของชาวธาตุไฟได้ด้วย บางครั้ง ในอารมณ์ในส่วนหนึ่งของชาวธาตุไฟก็ยังคิด ไม่แปลกค่ะที่ยังมีความคิด บางทีที่ยังคิดถึงในเรื่องราวเก่า ความรักที่ บางทีมัน มันเหมือนความลับ มันเป็นความรักที่ต้องหลบ ที่ต้องซ่อน ไม่สามารถที่จะเปิดเผย ไม่สามารถที่จะบอกใคร แต่ต่อจากนี้ไปคุณรู้สึกว่าคุณ คุณดูอิสระมากขึ้น คุณสวย คุณหล่อ คุณดูดี คุณมีเสน่ห์มากขึ้น มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาอยากจะขายขนมจีบ อยากจะจีบคุณเลยสำหรับชาวธาตุไฟ เป็นคนอายุเยอะมากกว่า เป็นคนที่มั่นคงในความรู้สึก เป็นคนจริงใจ เป็นคนอารมณ์ดี เข้ากับตัวคุณได้ง่าย สิ่งต่างๆที่มันเข้ามา มันเหมือน บางทีชาวธาตุไฟอาจจะได้รับในเรื่องของการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือใครบางคนถ้าพื้นฐานดวงที่มันดีแล้วคุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข หรือไม่ก็อยากครองโสดไปอย่างยาวนาน ทำในเรื่องดีๆอย่างอื่นโดยไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปคิดถึงในเรื่องของความรัก มีความรักแบบอื่น หรือหันหน้าเข้าวัดฟังธรรมก็ว่าได้ มันเป็นความรู้สึกที่บางที ชาวธาตุไฟถ้าคนที่ตัดสินใจได้แล้ว มันเหมือนมัน มันหยุดนิ่ง มันอิ่มตัวในเรื่องของความรัก อยากหยุด อยากใช้ชีวิตอยู่ อยู่ อยู่ตัวคนเดียว บางทีคุณก็มีมุม มีมุมที่ใครบางคนอาจจะคาดไม่ถึงว่า ว่าคุณจะทำได้ ว่าคุณจะเป็นแบบนี้ มันมีอีกมุมหนึ่ง มันมีอีกมุมหนึ่งในบางอารมณ์ ในความรู้สึกของตัวคุณ ที่ใครบางคนไม่สามารถที่จะรับรู้หรืออย่างถึงความรู้สึกตอนนั้น ตอนที่ไม่รับรู้และเข้าถึงอารมณ์ของคุณได้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ สุดท้ายแล้วความรัก ที่คุณต้องการ บางทีมันเป็นเรื่องราวแค่ผ่านเข้ามาให้ได้แค่เรียนรู้ แล้วก็จากไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นระวัง ระวังความคิด ระวังคนที่เข้ามา เรียนรู้เข้าใจปรับไป บางทีความรักมันน่ากลัวนะ มันน่ากลัว มันเหมือนการปล่อยให้ถูก ทิ้งอยู่ อยู่ลำพัง บางทีความรักมัน มันเป็นสิ่งที่ ต้องระวัง ต้องน่ากลัว เหมือน เหมือนต้องปลอดภัยอะ ถ้าหลุด เข้าไปในวงจรในความรักที่มันไม่ ที่มันไม่ชัดเจน ที่เป็นความรักที่มัน มันเหมือนตัวคุณต้องสู้ ต้องอดทน มันจะเหนื่อย มันจะเศร้า เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียด อย่าไปทุกข์ ไพ่ใบสุดท้ายมันเหมือนคุณก็ยังกังวล คุณก็ยังคิด บางทีอยากหยุดนิ่งอยู่ แต่มันก็ยังมีคนที่เขาห่วงใยใส่ใจดูแลคุณอยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกล คุณไม่เคยขาดในเรื่องของความรัก ยังมีเข้ามา และมีคนที่ใส่ใจคอยห่วงใยดูแลคุณอยู่ แม้ว่าคุณจะไม่เหลืออะไรก็ตามในชีวิต แต่มันก็ยังมีคนที่คอย เข้าใจให้กำลังใจ บอกว่าสู้ต่อไปนะ เขาก็ยังเป็นห่วง เขาก็ยังอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณ คอยดูแล ตัวคุณอยู่ห่างๆ ด้วยความเป็นห่วง ด้วยความเชื่อใจ และอาจจะรัก ตัวคุณอยู่ก็ได้ แต่บางทีมันยังไม่ถึงเวลาโอกาสที่เขาจะบอกที่ยังอยากจะเปิดเผย เพราะเขาดูแล้วดูคุณเศร้าอยู่ ดูคุณเครียด เขาไม่อยากจะ ถ้าพูดไปกลัวจะทำลายความสัมพันธ์ที่ดีที่เคยมีให้กัน สำหรับชาวธาตุไฟ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม ชาวธาตุไฟ คนโสด Eight of Swords Ten of Cups Three of Pentacles เป็นความรู้สึกเครียด รู้สึกกังวล ในความรักในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบอกไปว่ายังมีครอบครัว ที่เขาให้กำลังใจที่เขาช่วยเหลือคุณอยู่ หรือบางทีชาวธาตุไฟ ถ้ามองลึกๆแล้ว ตัวคุณยังอยากได้ในเรื่องของความรัก การมีชีวิตคู่ที่ดี แต่มันเหมือน ใจคุณยังระแวง ยังระวังอยู่ ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้เต็มร้อย เพราะบางทีกลัว กลัวในเรื่องของความผิดหวังที่จะเข้ามา แต่ก็ ต้องการ ต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เป็นครอบครัวที่ ที่มัน perfect อย่างน้อยก็มีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่ดูแล แล้วก็เดินหน้าต่อไปกับตัวคุณ หรือใครบางคนถ้าอยู่ในสถานะโสดเลย ไม่คิดที่จะมีแฟน ไม่คิดที่จะมีอะไร ก็โฟกัสไปเรื่องของการทำมาหากินการงาน เป็นการที่คุณมีความสุข มีรัก รัก รักในงานที่ทำ แล้วก็ไปเที่ยวบ้างไปอะไรบ้างกับเพื่อนๆ กับคนสนิทก็ได้ มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง ความรู้สึกของคนรักให้นะ Nine of Cups Queen of Swords King of Wands เขารู้สึกว่าเขาได้รับอิสรภาพ เขารู้สึกว่าเขา เขาถูกเลือกก็ได้ เขาเป็นคนพิเศษ เขารู้สึกดีใจ เขารู้สึกว่าเขา เขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้คุณ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณก็ได้ นอกจากความรู้สึก ความรัก ความผูกพัน ความห่วงใยที่จะมอบให้ แต่บางทีเขามองคุณอาจจะเกี่ยวกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายสำหรับชาวธาตุไฟ เขามองว่าตัวคุณผ่านในเรื่องของการใช้ชีวิต การมีชีวิตครอบครัวที่ ที่มันโหดร้ายที่มันผ่านเข้ามา บางทีเขาเห็นคุณเป็น เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ที่ ที่เด็ดเดี่ยว ที่สู้แล้วก็อดทน เขากลัว กลัวการตัดสินใจของคุณ กลัวอารมณ์ของคุณ เพราะเขามองเกมคุณไม่ออกว่าคุณจะคิดยังไง พูดยังไง บางทีคิดอีกอย่างทำอีกอย่างก็ได้ และอีกอย่างเขามองว่าตัวของชาวธาตุไฟเอง บางทีคุณก็ดูจริงจังมากเกินไป ถ้าเป็นผู้ชาย ดูเข้มแข็ง เขาก็เลยเกรง เกรงใจ แล้วก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันผิดใจคุณ ทำอะไรที่ทำให้คุณเสียใจ เพราะดูว่าช่วงนี้คุณ คุณดูนิ่งมาก ดูเคร่งขรึมมาก แล้วคุณก็ดูไม่สนใจอ่ะ ดูไม่ใส่ใจ ไม่แคร์ความรู้สึกของใครเลย แบบหยิ่งๆ แบบหล่อๆ แบบเท่ๆ คุณดูนิ่งอ่ะ นิ่งจนน่ากลัว อืม ขนาดสิงโตยังกลัวคุณเลย คนรักของคุณคือใครกัน คนรักของคุณคือใคร Six of Wands Eight of Pentacles Eight of Wands มีชาวธาตุธาตุไฟเข้ามาเมษสิงห์ธนู คนนี้เขา เขาดูมีความสุขในชีวิต เขาดูเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบออกงานก็ได้ เป็นคนที่ดูโดดเด่นในสังคม เป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนกันกับคุณนะคะ อีกคนเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร น่าจะเป็นคน น่าจะเป็นธุร-นักธุรกิจหรือคนทำงานในบริษัท เขาดูมีความคิดอะไรสร้างสรรค์ มีไอเดีย มีโปรเจกต์ เป็นคนที่ มีความคิดหลากหลาย บางทีเขาก็อาจจะทำงาน ทำงานที่มันมีหลากหลาย วิชาชีพที่เขาทำ เป็นคนที่รักอิสระด้วย แต่เหมือนกับว่าเขาจะบ้างาน เขาจะทุ่มเทในการทำงานมากกว่า แต่เขาก็รักคุณ เพราะด้วยหัวใจที่ ที่มั่นคงที่เด็ดเดี่ยว เพราะชาวธาตุดินน่ะ เขาเป็นคนที่หนักแน่นในความรู้สึก ถ้ารักก็คือรัก แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเข้มแข็ง อีกอย่างเขาอดทนด้วย อดทนนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องความอดทน เขาอดทนกว่าธาตุอื่นๆ กว่าธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินจะเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็อดทน บางทีเขาอาจจะอดทนจากอารมณ์ของคุณก็ได้ อืม แล้วก็เข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่สู้งานด้วย จริงจัง สำหรับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ความรักของชาวธาตุไฟสำหรับคนโสดนะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไปนะ ทุกความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ